สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิงเบิงเบิง สวยงามบ่จ้ะสวยงามบ่ <coughs> เพิ่งเขามาถึงบ้านจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เขามาถึงบ้านจะก็ไปหากินข้าวกินน้ำก่อนสิพามาตัดขาเห็ด ผึ้งหวานจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจะแม่นค่อยโพดค่อยโพดหลาย สะอ่อนจ้ะสะอ่อน <laughs> สุดยอดอีหลีพุ่นเต็มกระตาอยู่พี่ แม่งอันนี้ แม่งอันนี้มันเข้ามา ตายจับ <coughs> คอแหบคอแห้งพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแน่นี่ เห็ดมันปูพ่อแม่พี่น้องจ้าอันนี้เป็นอีกชนิดหนึ่งนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่นี่เบิ่งแต่ข้างบนก็รู้จ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่พุ่น เป็นอีกชนิดหนึ่งจ้า ที่สวยงามจริงๆ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน ตัดขาเห็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณนะ ตัดขาเห็ดตัดขาเห็ดโอ้โห สุดยอดสวยงามอีหลี พูนะบ่มีฮอดแมงเจาะ ไปเอามีดในครัวมาตัดมันจังไง คมดี เอ้ย สวยงามอีหลี <laughs> เป็นเปิ่มมื้อนี่ ไปเก็บเห็ดเป็นเปิ่ม พาพ่อแม่พี่น้องมาตัดขาเห็ด3 ทุ่มแล้วบ่ได้นอนอยู่ จะ4 ทุ่มแล้ว บ่แม่นแต่3 ทุ่ม ออกจากป่าเห็ดก็มาก็ค่ำก็มืดจังซี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนยังมีเวลาตอบคอมเมนต์อยู่ บ่ได้มีเลยเดี๋ยวนี้นะ พุ่นโอ้ยขาเห็ดข่อย สุดยอด ขาวจั๊วะ คนในป่าเห็ดก็หลายเด้อมื้อนี้ ป๊าดท้องจะฮ้อง กินเผ็ดหลาย คนในป่าเห็ดหลายหลายมื้อนี้ บ่แม่นมีแต่จ่อยกับเป็นน้องสวย คนปะแล่นก็เริ่ม <coughs> ออกอาละวาดหาเก็บเห็ดคือกัน พอในป่าเห็ด โอ้ย สะออนขาเห็ด บ่มีเน่าพอหน่อย สุดยอดอีหลี <laughs> พุ้นนะ มีแต่ไปกับไป <coughs> เดี๋ยวอันนี้สิพาแกงอยู่ดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้น ออกจากป่ากับน้องสวยมา มืดค่ำ แต่ว่าใครอยู่บ้านจอย ถึงก่อนบ้านน้องสวยอยู่ บ้านน้องสวยต้องเลยไปอีก แต่ว่าน้องสวยนั่นเขาตัดขาเห็ดมาแล้ว ของจอยบ่ได้ตัดขาเห็ดซั่นแหล้ว โอ้ย สวยสุดยอด ขาวจั๊วะ เห็ดป่านี่สุดยอดเลย เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ งัดไปงัดมาหมวกหลุดซ้ำ งดงามเลย <laughs> พุ้น บ่มีการดำกันแล้ว บ่มีการแมง บ่ได้ใส่ถุงมือ เก็บก็บ่ได้ใส่ ตัดก็บ่ได้ใส่ โอ้ย บ่มีเน่าเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ขาวจั๊วะ เลิศอีหลี 4 ทุ่มแล้วจ้ะ จึงสิเข้าไปอาบน้ำ มื้ออื่นไปเฮ็ดงานอีก เอ้ย บ่มีการเน่าเลย <laughs> เป็นปลื้มอีหลีจะเป็นปลื้ม โอ้ย ขนาดบ้าน <coughs> ทางจอยเนี่ยฝนบ่ค่อยมีแต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานก็ยังได้เก็บนำเขาเจ้าอยู่ เป็นจั่งบุญ ว่าซั่นล่ะคือสิบ่ได้เก็บ เบ้ย <laughs> ปานบ้า ตัดไปพร้อม หัวเราะไปพร้อม มีความสุขหลายจ้ะ บ่เน่าแม้แต่หน่อยเดียว ช่วงนี้ก็สิฟ้าวเก็บมา หาเก็บมา แล้วก็จะเอาไปล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็แพ็คเข้าช่องแช่แข็ง ยอด สุดยอด ให้จนว่าหัก จนว่าหักไอ้ค่ายอันนั้นเพิ่นเลย ปลื้มจ้ะ โอ้ย สวยงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามจริงๆ พุ้นน่ะ <laughs> ดูขานี่ โอ้ บ่เน่าจ้ะ บ่เน่า เหลืองซื่อๆ บ่เน่าจ้ะ ไม่เน่าแม้แต่หน่อยเดียว เห็ดนี่มันก็แปลกนะจ๊ะเนาะ มันมีความสวยงามในตัวของเขา เนี่ย ความสวยงามในตัวของเห็ด ตัดแล้วมื้ออื่นจั่งสิเอาขาเพิ่นไปถิ่มในป่า โอ้ย เอาแม้แต่หน่อยเดียว สุดยอดดีๆ ดอกนี่ ดอกนี่ก็บ่เน่าจ้ะ ดอกนี่เนาะ ไว้ใจได้ปะเนี่ย โอ้ อันนี้ก็บ่เน่า เห็นแต่ย้านเพิ่นแอบซ่อนหนอนไว้อยู่ ในบรรดาที่เก็บเห็ดนี่ เห็ดไอ้ผึ้งหวานนี่เนาะจ้ะเนาะ เขาจะมีเอกลักษณ์สวยงามในตัวของเขาเอง สวยงามจริงๆ ขออนุญาตเหยียดขาก่อนนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ็บขา เจ็บหัวเข่า อันนี้บ่เน่าเด้อจ้ะ สีเหลืองเฉยๆ บ่เน่า ไม่เน่า ไม่มีแมลงเจาะ นี่น้อยนี่ก็บ่เน่า พู้น ไม่เน่า ไม่เน่า ภูมิใจในผลงาน นี่น้อยนี่ว่าจะใส่ต้มยำนี่ แซ่บ สุดยอดเลย บ่มีดอกเน่าแม้แต่หน่อยเดียว <laughs> นี่ อยู่ใต้หญ้านี่ ไปจกเอานี่ คันมันอยู่ใต้มอดนี่ ดอกสวยดอกงามอีหลี เอ้า ตัดไปตัดมาก็จะมันตัดออกหลายจ้อย โอ้ย มึงไงนี่ มึงข้างล่างพุ้นนี่ นะ อู้ย จะแม่นงามคักหลาย สวยงามอีหลีเนาะจ้ะเนาะ นี่น้อยนี่ก็จิ้มเอา บ่จิ้มก็บ่ได้ ย้านบ่ได้เก็บ <laughs> ย้านบ่ได้เก็บแม่จ้ะ ย้านบ่ได้กลับคืนไปป่านั่นอีก เรื่องของเรื่อง บ่เน่าแม้แต่หน่อยเดียว บ่เน่า นี่ก็บ่เน่า ช้ำเฉยๆ แน่นี่ สองดอกนี่ จะแม่นเป็นโคตรใหญ่คักหลาย เบิ่งแน่นี่ โห สุดยอดอีหลีเลย สวยงามเกินชาวบ้านเขาจริงๆ มาเบิ่งนางงามนี่ สวยงามอีหลี ไอ้เห็ดเผิ้งหวานนี่จ้ะ พุ้นน่ะ บื้อ สวยงามเกินชาวบ้านเขา ถูปุ อันนี้บ่เน่าเด้อจ้ะ เพิ่นตั้งสิเป็นสีเหลืองซื่อๆ บ่เน่า เห็ดบ่เน่า เห็ดไม่มีแมลงเจาะแม้แต่หน่อยเดียว เบิ่งพุ้น สุดยอดเลยพุ้น เหลืองเฉยๆ แต่ไม่เน่าจ้ะ <coughs> สุดยอดเลย สวยงามเกินไปจริงๆ สวยเกินไปแล้ว จัดระเบียบสวยๆ งามๆ จ้ะพ่อแม่พี่น้อง พวกเจ้าสิได้เบิ่งสวยๆ งามๆ พี้นะ ทางพี้นะ พุ้นนะ พุ้นแล้ว เรื่องจัดฉากนี่ขอให้บอก โอ้โห อันนี้ก็บ่เน่าแม้แต่หน่อยเดียว ตัดขี้ถี่หลายเลยสิบ่เอี่ยม สุดยอดเลยพุ้นนะ สุดยอดเลย ปลื้มจ้า เป็นปลื้ม ปลื้มจริงๆ มา พี้นางงามดอกยักษ์ใหญ่ของเฮาพี้ อันนี้บ่ได้ใหญ่ปานใด อันสุดท้ายจั่งใหญ่จั่งงาม เนี่ย เข้มข้นขนาด พี้ นี่สิพาตัดแต่เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะเด้อ เลือกตัดแต่เห็ดผึ้งหวานให้เบิ่ง บ่เน่าบ่แมงแม้แต่หน่อยเดียว เป็นอีหยังที่ปลื้มอีหลี ปลื้มสุดๆ โอ้ย มาพอซะก่อน ว้าย เป็นจั่งใดพุ้นนะ จ้า เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด โอ้ย แม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมด้วยจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบลาไปด้วยเห็ดสวยๆ งามๆ ของเราจ้า ที่แม่นโพดแม่นโพหลาย สวยงามอีหลี บ่มีเน่า บ่มีแมลงกินแม้แต่หน่อยเดียว เป็นที่ปลาบปลื้มมากจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวให้เบิ่งดีๆ จักเทื่อก่อน เป็นจั่งใดจ้าพ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมนะจ๊ะเด้อ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อู้ สวนงามคักหลายพุ้น ตูปุอยู่ แต่ละดอกนี่ ดอกนี้งาม ดอกนี้ก็งามนี่ พุ้น พุ้นน่ะ ใส่หมวกเพิ่นพุ้นน่ะ สวยงามอีหลี บ๊ายบายค่ะ